สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง Dutsadee Duangsuk นะคะ และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงสิริขวัญผลาพรค่ะ และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงเกตมณีพันธวิหก สถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของโครงการชั่งหัวมันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริ โครงการชั่งหัวมันที่เกิดจากความใส่ใจของพระทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงมีต่อเกษตรกรในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ในการจะพัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกร ให้ประสบความสำเร็จสามารถนำมาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระองค์ทรงได้ซื้อที่ดินจากราษฎร บริเวณใกล้อ่างเก็บน้ำหนองเสือ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จำนวนพื้นที่ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ และต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระองค์ทรงได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ รวมเนื้อที่ทั้งหมดเป็น สองร้อยห้าสิบ ไร่ โดยรวมที่ดินผืนนี้ ซึ่งเป็นที่ดินทั้งหมดที่พระองค์ทรงซื้อไว้ มีสภาพที่โทรมและกันดาร ชั่งหัวมันคืออะไร ชั่งหัวมันก็คือได้เกิดจากเกษตรกรนำหัวมันเทศมาถวายให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งพระองค์ได้นำไปวางในตาชั่งโบราณในห้องทรงงาน บนตำหนักเปี่ยมสุข พระราชวังไกลกังวลก่อนเสด็จกลับกรุงเทพมหานคร และเมื่อเสด็จกลับมาประทับณราชวังไกลกังวล ทรงพบว่าหัวมันที่วางไว้บนชั่งนั้นแตกใบอ่อนขึ้นมา พระองค์จึงรับสั่งให้เจ้าพนักงานไปขยายพันธุ์ไว้ในพื้นที่ของโครงการ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าโครงการชั่งหัวมันนั่นเองค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ